ดี
เหยียบมาก่อนเหยียบช้างเลยครับ เหยียบตัวช้างเลยครับนั่นแหละไปเลยเดินไปเลยครับ
เหยียบช้างไปเลยลูก นั่ง
ให้
ไอดีขยับ
ขยับเดี๋ยวให้แม่ขึ้นก่อนให้แม่ขึ้นก่อน
ดีขยับ
แม่อยู่กลาง
นะดาแป๊บหนึ่งนะ
โอเค ปั๊บไป
<laughs>
ว่า ไม่แทรกมือคือเรื่อยๆนะพี่ ไม่แทรกมือคือเรื่อยๆก็หูจำ แทรกมือ วิลาไปไม่แทรกกูนะ เออ ลายจุ่มพล
แม่ระวังกล้องจุก
อ่า โอ้
เวลาหน้านะเฮ้เวลาหน้า
อืม
เออ เออ
แม่ปอง
ฮ่าฮ่า
ไหนเออหออะไรอ่ะ
ที่เห็นว่าเขาเป็นหอแบบนั้นแหละ
อืม อืม
แม่ตัวเนี้ย มันจะให้คนขึ้นแต่ว่ามัน
เออใส่ตูดลอยเลยดา
ใช่
ตูดเลย ขึ้นแม่ปองมันถ่ายรูป ถ่ายรูปให้แม่ปอง
เฮ้ย
แล้ว
กล้ำไป
แม่ปองแม่ปอง
นอนดิ
นู่นแม่ปอง ถ่ายภาพนิ่งปะถ่ายภาพนิ่ง ถ่ายภาพนิ่ง
ไม่ลงแม่ไอ้ดาลง
ถ่ายภาพนิ่งแม่
จ้าอย่าพึ่ง
ก่อนฮะเดี๋ยวใจเย็น
ได้ไหม ได้ไหม
รถลง ครับ เลยชัดหน่อย
ได้ไหม โอเค
โอ้เร็ว
โอเค ได้ขอบคุณค่ะ
เทีย
ดาลงก่อน
เทียบเร็วอ๋อชับ ครับ
แม่ขยับ